เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเสพบรรยากาศ นะครับรู้สึกด้านในนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม Bird Simple Style นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้าเวป้านะครับคันนี้เราไม่ได้เอารถตู้ไปนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับ ในส่วนของงานวัยรุ่นยุคเทปนะครับวัยรุ่นยุค 90 นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับไปเพื่อนๆเราไปชมกันเดี๋ยวเอาเวป้าไปวันนี้ มาแล้วเราก็มาถึงในส่วนของงาน วัยรุ่นยุคเทปนะครับวัยรุ่นยุค 90 นะครับเป็น ร้านอาหารนะครับบ้านเสบียงโป่งไผ่นะครับไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ลักษณะงานก็จะมีโฟกซองนะครับเล่นเบาๆ แล้วก็มีพวก
อันนี้เป็นดาราฮอลลีวูดทั้งนั้นเลย
รถ เก่ารถโบราณนะครับพวกเวสป้าพวกรถตู้พวกรถเต่านะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในครับบรรยากาศค่อนข้างสวยนะครับ
ตั้งใจมาพูดเยอะเลยครับเราเตรียมเพลงมาน้อยนะครับ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเสพบรรยากาศนะครับ ก็พอเราเข้ามานะครับก็มาจุดจำหน่ายบัตรหรือจุดลงทะเบียนนะครับ อันนี้นะครับเป็นผู้จัดนะครับ
ไม่มีครับผมหาดูแล้วไม่มี
ก็วันนี้ก็ มาถึงเราลงทะเบียนนะครับ
เรามาฟังเพลง 90 กันมีชื่อว่าแฟนฉันนะครับ
ก็จะมีในส่วนของ บัตรนะครับ บัตรที่เราซื้อก็ จะได้เบียร์2กระป๋องนะครับเอาไปแลกแล้วก็นั่งเสพบรรยากาศภายในนะครับ
ใจฉัน
มาดูรถนะครับ
ลอย
หน้างานก็จะมีพวกมอไซค์เวสป้านะครับ
หากเธอยังคอย
เวสป้าใหม่
ใจ
เวสป้าเก่านะครับ รถอะไรก็มาได้นะครับไม่จำเป็นนะครับไม่เกี่ยวนะครับ
6 นาฬิกา
หลักๆเลยลักษณะ
แอบมาพบ
การจัดร้านก็จะเป็น อารมณ์แบบว่า
เจอกันทุกที
ไม้นะครับใช้ไม้นะครับโครงสร้างลักษณะย้อนยุคนะครับ
ไม่แพ้เทวี จันทร์สีผ่องเพ็ญ
บรรยากาศในร้านนะครับ ได้อารมณ์กลิ่นอาย ความรู้สึกสมัยปู่ย่านะครับ ตอนเราเป็นเด็กนะครับช่วงอายุ วัยก็ประมาณแต่30กันนะครับถ้าในยุคนั้นยุค 80 ยุค 90 นะครับ ผมว่าได้เห็นพวกนี้เก่าๆแล้วรู้สึกสบายตานะครับรู้สึกดี รู้สึกเหมือนได้ย้อนวัย นึกถึงปู่ย่าตายายนะครับลมเรา ไปบ้านนอกนะครับ
ขึ้นไม่พร้อมกันขอที
ด้านในนะครับก็จะจัด วางมี ของยุคเก่าๆโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อันนี้ก็เป็นโถนะครับ ถ้วยจานนะครับ แล้วก็มีพวกตู้ฮอนตู้แฮกนะครับ สมัยก่อน พวกแฟบนะครับยี่ห้อโอโม่ยี่ห้อเปานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบของแบบนี้นะครับผมว่าดูเป็นไอเดียได้นะครับ เอาไปแต่งร้านแต่งบ้านนะครับ ชอบแบบไหนก็ลองดูนะครับ ส่วนตัวผมว่าจัดได้ สวยงามนะครับ มีผู้พันด้วย ผู้พันยืนต้อนรับ ส่วนนี้ก็เป็นตู้นะครับตู้เทิร์นนะครับ แล้วก็ เป็นบานเลื่อนนะครับบานกระจกแล้วก็ใส่พวกแป๊บกล่องแป๊บนะครับตัวนี้ แล้วก็ฮอน นะครับ ก็มีพวกป้าย นะครับ พวกชั้น พวกขวดนะครับ พัดลมเก่าๆพวกแก้วโอวัลตินนะครับ อารมณ์แบบช่วงเช้าๆนะครับ ตื่นมานั่งกิน โอวัลตินกินกาแฟนะครับนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นนะครับอารมณ์นั้นเลย ช่วงตรงกลางนะครับเขาออกแบบเป็นลักษณะเหมือนคลองนะครับ ก็มีเรือนะครับ ตรงกลางก็เป็นสะพานนะครับไว้เดินผ่านนะครับ ร้านค่อนข้างใหญ่นะครับน่าจะมากลางวันนะครับไม่แน่ใจนะครับว่า เห็นคนในพื้นที่เขาบอกว่าเขาจะรื้อนะครับ เขาก็เลยมาจัดงานทิ้งทวนนะครับงานที่เราเห็นมีวงดนตรีเล่นอยู่นะครับ บรรยากาศ น่านั่งรับประทานอาหารนะครับเย็นๆสบายๆพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูโซนนี้บ้างนะครับมี เก้าอี้นะครับนั่งตัดผมทีวีนะครับ วิทยุสมัยก่อนนะครับ ตู้ยานะครับ ป้ายพี่เบิร์ด
ขอบคุณครับ
สามล้อถีบนะครับโหคันนี้สภาพสวยมาก
ขอบคุณครับ
ปกติเราหาดูได้ยากนะครับสภาพสวยๆครบๆ
ไม่มีสมองอย่างเรายังเคยร้องได้เลย
ตอนนี้ก็จะเป็นพวกตู้นะครับ
ลองฟังกันดูนะครับ
พวกตู้พวกเตานะครับก็จะจอดอยู่โซน
เพลงต่อไปมีชื่อว่าเจ้าสาวกลัวฝน
ครับผมเป็นเพลงจากพี่
นี้นะครับ
มีใคร
เต๋อ
เราอยากนั่งตรงไหนแล้วก็จับจองพื้นที่นะครับ
เคย อกหักจากความรักและไม่กล้ามีความรักครั้งใหม่บ้างครับ
เลือกนั่งได้เลยตามสบายนะครับ
โอ้โหทำไม
อย่า
เริ่มแลบแล้วนะครับเพื่อนๆเหมือนฝนจะตกนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ Bird Simple Style นะครับวันนี้เราก็อาจจะขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหน้าเราจะพาเพื่อนๆ ไปขับรถเล่นหรือไปเที่ยวที่ไหนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ